เราเรียกกันว่ารอยคีบระบอดโรงงานนะฮะถ้าไม่มีรอยนี้แสดงว่าโดนพ่นทับ ไม่แนะนำแล้วแบบนั้นนะครับแสดงทะเบียนสวยด้วยนะฮะโลโก้ไฟท้ายต่างๆอยู่ครบถ้วนนะครับไม่มีตรงไหนที่สึกที่หลออะไรเลย เลขไมล์ครับ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรนะครับเฉลี่ยการใช้งานผมผมให้ว่า สี่หมื่นห้าพัน เลยรถสามปีปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลหาร สิบสอง เดือนนะก็คือปีหนึ่งนะครับเฉลี่ยการใช้งานเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย โลต่อเดือน สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะฮะพี่ๆที่สนใจยาริสมือสองทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมนะฮะบิวยาริสมือสองครับพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นคันล่าสุดของบริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ และช่องนี้นะฮะบิวยาริสมือสองนะครับ จะรวบรวมนะฮะ Toyota Yaris นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Yaris Hatchback ห้าประตูอย่างคันนี้นะฮะ หรือว่าเป็น Yaris Ativ นะครับ ผมจะรวบรวมทั้งบริษัทเพชรยนต์นะนี่เลยนะครับเราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับอยู่กรุงเทพนะอยู่มีนบุรีนะฮะก็จะรวบรวมนะครับยาริสนะฮะมือสองของบริษัทเพชรยนต์ทุกคันไว้ในช่องนี้นะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจยาริสอยู่นะฮะกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับบิวยาริสมือสองบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูคลิปนี้กันอ่าเป็นรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างขัดสียังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับริ้วลงริ้วรอยมีตรงไหนผมชี้ให้ดูทุกจุดนะครับให้ดูว่าสภาพรถที่เรารับเข้ามาเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะฮะมันมีหนักมีอะไรมาไหมหลายที่หลายคนกังวลนะครับในรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A ของทางเพชรยนต์ทุกคันเนี่ยรับประกันได้เลยว่าโครงสร้างเกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับและสภาพเดิมๆมาเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับก็มีริ้วมีรอยตามการใช้งานนะครับมีฟงมีฝุ่นนะฮะอันนี้คือสภาพสดๆที่จะให้ดูกันนะครับทะเบียนสวยด้วยนะคันนี้ เก้าสองหนึ่งเก้า นะครับเป็นรถบ้านแท้มือเดียวนะฮะเปิดราคาให้เลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับอ่ะแจ้งกันไปตามนี้เลยตั้งแต่ต้นคลิปถ้าใครสนใจตามไปดูต่อให้จบผมบอกได้เลยว่าคันนี้เดิมทั้งคันนะครับสวยกริบเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดตัวรถในขณะที่มันยังไม่ได้สปายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับว่าสวยงามแค่ไหนไปฮะ เริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับโฉมปียี่สิบเอ็ดนะครับด้านหน้าไฟหน้าเขาเนี่ยชุดโคมหลักหมดเลยนะจะเป็น Full แอล อี ดี นะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับก็จะเป็น แอล อี ดี หมดแล้ว Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี แบบ Line Guiding ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ด้วยก็จะเป็นเนี่ย แอล อี ดี Line Guiding ด้านล่างนะครับส่วนไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับตรงนี้จะ full ในเรื่องของจริงๆแล้วถ้าพูดถึง full เนี่ยมันก็ไม่เชิงว่า full เพราะมันติดไอ้ตรงไฟเลี้ยวที่มันเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นี่เองนะครับก็จะมีริ้วรอยนะในเรื่องของกันชนจะมีถากมาตรงนี้นิดนึงนะครับก็ ชิ้นพลาสติกเนี่ย เราทำสีได้สบายๆอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องเก็บงานตรงนี้ให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกคันผมไม่ได้ขายตามสภาพผมขายรถที่ปรับสภาพนะครับเข้าใจกันตรงกันก่อนนะฮะมีริ้วมีรอยมาบ้างแต่มันไม่ได้หนักอะไรนะครับเป็นรอยถากรอยอะไรพวกนี้เราก็จัดการเรื่องสีฉวีวรรณให้เป็นเรื่องปกตินะครับเหมือนเวลาเราไปเคลมประกันชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะรถเขาก็ต้องทำสีเคลมประกันชั้นหนึ่งมานะครับมันก็จะสวยวิ่งรอบคันนะครับตรงนี้เราก็เก็บงานให้เรียบร้อยผิวพรรณที่เหลือก็ค่อนข้างจะสวยงามเดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันก่อนนะครับชุดไฟหน้าต่างๆนะฮะโคมนะครับก็มีริ้วรอยแค่จุดเดียวที่ผมเห็นนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมๆฮะ เท่าที่ดูนะครับยังไม่ได้เปิดฝากระโปรงด้านในดูเดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปนะดูกันจนถึงท้ายคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูเช็คห้องเครื่องเช็คโครงสร้างนะฮะแต่ที่ดูจากสายตาฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยรอยสะเก็ดหินมากมายนะครับถือว่าสวยนะฮะตะเข็บนี่ ตะเข็บในเรื่องของกันชนนะฮะกับตัวแก้มนะครับก็แนบสนิทติดกันดียังมีรอยตะเข็บของกันชนตรงนี้อยู่ก็ถือว่าโอเคนะฮะเดี๋ยวจะมีการเก็บงานครั้งแรกก็รอบนี้แหละเพราะมันมีรอยตรงนี้นะครับแก้มเดิมฮะแก้มเดิมสีผิวพรรณอาจจะมีเปื้อนฟงเปื้อนฝุ่นมาบ้างทำให้ดูขุ่นมัวนะครับเดี๋ยวล้างขัดสีแล้วนะฮะมันจะออกมาสวยแวบเหมือนทุกคันที่ผมถ่ายรีวิวให้ชมเลยฟังเสียงแก้มนิดนึง อ่ะบางๆแบบนี้นะครับแก้มเดิมๆล้อแม็กฮะยางเดิมแม็กเดิมนะครับแม็กเดิมโรงงาน two-tone ปัดเงานะครับดิสเบรกเป็นคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับเสริมแรงเบรก บี เอ อี บี ดี มีให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับยางได้เป็นยางติดรถ Bridgestone Ecopia มา อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบ ยาง Bridgestone ถือว่าเป็นยางที่ดีเลยนะครับปีอ่าปียี่สิบสองด้วยนะคุณผู้ชมเปลี่ยนยางมาใหม่ อ่าเปลี่ยนยางมาใหม่ไม่ใช่ยางติดรถปียี่สิบเอ็ดนะเปลี่ยนยางมาตอนปียี่สิบสองเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Bridgestone Ecopia ดอกยางร่องยางยังโอเคอยู่นะครับก็มีแตกลายงาบ้างตรงนี้เดี๋ยวผมพิจารณาให้ทีหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเป็นงาแล้วเป็นรอยแตกแล้วอาจจะเปลี่ยนให้เลยนะครับตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าถามจริงๆแล้วมันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะยางปียี่สิบสองผ่านมาแล้วสองปีนะครับแต่เพื่อความสบายใจเดี๋ยวจัดการให้ใหม่ นะครับตรงนี้เข้าใจตรงกันเบ้าโช้คซุ้มล้อครับในขณะที่รถยังไม่ล้างนะฮะความสวยความงามยังโอเคอยู่นะครับในเรื่องของผิวพรรณของตัวรถนะครับไม่มีในเรื่องอ่าเขาเรียกว่าไม่มีรอยรอยขีดรอยข่วนรอยบิดเบี้ยวอะไรมาสภาพเดิมๆเบ้าโช้คมี mark สีโรงงานมาให้เหมือนเดิม อ่ะสวยงามนะครับที่เหลือก็คือฝุ่นเพราะยังไม่ได้ล้างอะไรเลยคันนี้เข้ามาสดๆผมถ่ายให้ดูสดๆเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดฮะนี่ เหลี่ยมสันตัวรถคมกริบไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มอะไรเลยสีผิวพรรณที่เหลือรอบคันสวยงามนะครับมีกระจกมองข้างที่อาจจะมีริ้วมีรอยมาบ้างตรงนี้ก็เก็บงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นฝาครอบกระจกที่ทำมาเป็นสีดำนะครับตามสไตล์ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะกระจกด้านหน้าครับเดิมแท้ Toyota เป็น acoustic glass นี่นะครับเดิมแท้ Toyota เป็น acoustic glass นะครับกระจกนิรภัยซับเสียงสองชั้นกันสาดมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นตัวสปอร์ตนะฮะเดี๋ยวเรามาดู โครงสร้างกันนิดนึงนะครับกระจกเดิมแท้ Toyota เปิดมาดูภายในแวะมาให้ดูนิดนึงนะเบาะยังไม่ได้สปานะครับนี่คือสภาพรถที่เข้ามาสดๆนะเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้เดินด้าย stitching สีฟ้านะครับมีฟงมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับในเรื่องของที่ผมยังไม่ได้สปาอะไรนะครับที่เหลือก็จะเป็น คิว ซี part นะนี่รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ Toyota ธนบุรีนะครับมาจากป้ายแดงเลยนะครับนี่ เข้าศูนย์เช็คระยะมาตลอดอยู่แล้วพวกนี้นะครับอ่ะก็จะมี คิว ซี part ให้เรียบร้อย โดยรวมแล้วนะครับถือว่าโอเคมันไม่ได้มีชิ้นส่วนอะไรที่สึกหรอเพิ่มเติมคือเดี๋ยวเราสปาให้อะไรก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวดูสำเนารถมีเปล่าไม่แน่ใจ อ่านี่สำเนารถนะครับลำดับที่หนึ่งเลยนะครับแต่ปิดชื่อไว้นะปิดชื่อไว้เป็นลำดับที่หนึ่งเลยนะครับอ่านะก็คือรถบ้านมือเดียวนั่นเองนะครับตรงนี้อ่ะไล่มาดูโครงสร้างหัวน็อตเสาบีฮะมีฟงมีฝุ่นครับแต่หัวน็อตเดิมฮะไม่เคยขยับเลยนะครับไล่มาตัวล่างมานะครับเดิมๆไม่เคยขยับ นะแผ่นเพจครับเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกอะไรอ่ะซูมใกล้ๆนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะปีสองพันยี่สิบเอ็ดแท้ๆเลยนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยราคาถูกด้วยถ้าให้เทียบกับทุกคันในร้านนะคันนี้ถูกสุดแล้วมันจะมีอีกคันนึงนะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น สี่หมื่น ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน โลนะครับคันนี้ สี่หมื่นสี่พัน โลมีอีกคันหนึ่ง สี่หมื่นหนึ่งพัน โลแต่ราคาแพงกว่านี้อีกหมื่นหนึ่งนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันหนึ่ง นะครับก็ถือว่าได้รถราคาที่ถูกไปใช้งานนะส่วนรถสวยๆแบบนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะฮะติดต่อผมมาได้เลยนะครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเบอร์โทรฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ดูนะครับยังไงก็แล้วแต่อ่าถ้าสนใจยาริสนะครับก็ติดตามกดกดติดตามมาได้เลยนะครับและคันนี้ถ้าเกิดว่าให้เป็นเทียบในเรื่องของตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับคันนี้ที่เข้ามาใหม่คันนี้ผ่อนถูกสุดละนะครับแล้วก็ราคาถูกสุดแล้วสำหรับใครที่จะตัดสดติดต่อได้เลยนะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับณตรงนี้ถือว่าเป็นคันที่เข้ามาใหม่และเลขไมล์ไม่เยอะนะครับเฉลี่ยการใช้งานเนี่ยรถผ่านมาแล้วสามปีนะไมล์ สี่หมื่น กว่าก็เฉลี่ยแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับต่อปีนะครับก็ถือว่าน้อยเลยนะครับรอยคีบระบบด้านหลังโรงงานมีติดตั้งอยู่ครบถ้วนรอยคีบระบบโรงงานหลายคนยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะตัว robot โรงงานนะครับก็คือเครื่องจักรนะฮะจะคีบตัวถังรถเนี่ยไปจุ่มสีนะครับเดิมๆแผ่นเหล็กเขาเนี่ยเดิมๆของตัวรถเนี่ยมันจะเป็นสีนี้นะครับ robot ก็คีบตัวถังปุ๊บไปจุ่มสีขาวขึ้นมาแล้วจะทิ้งร่องรอยนี้ไว้นะครับเราเรียกกันว่ารอยคีบ robot โรงงานนะฮะถ้าไม่มีรอยนี้แสดงว่าโดนพ่นทับ ไม่แนะนำแล้วแบบนั้นนะครับแสดงว่าฝั่งเนี้ยมันต้องโดนมานะสันนิษฐานง่ายๆเลยถ้ามันโดนพ่นทับอ่ะแค่นั้นเลยนะครับเดิมไม่เดิมดูแบบนี้แหละเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงสวยๆนะครับดูด้านบน อ่า เบาะหลังพับได้ด้วยนะสำหรับยาริสนะครับเดี๋ยวผมไปพับให้ดูอีกทีหนึ่งแต่เข็บเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้ ในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คุณผู้ชม แล้วฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง เจ็ดพันหนึ่ง นะฮะ ใครที่สนใจอยู่นะ เอารถไปผ่อนนะครับ อยากได้รถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งรถที่ขนาดเล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรเลยสำหรับ Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะฮะ ก็เป็นตัว แฮชแบ็ก ห้า ประตูนะครับ พ่อค้าแม่ขายเล่นกันเยอะนะครับ ในเรื่องของตัว แฮชแบ็ก นะ มีกล้องถอยให้เรียบร้อย ทะเบียนสวยด้วยนะฮะ โลโก้ไฟท้ายต่างๆ อยู่ครบถ้วนนะครับ ไม่มีตรงไหนที่สึกที่หลออะไรเลยนะ คันนี้เท่าที่ดูรอบคันแล้วมีกันชนด้านหน้าอย่างเดียวที่มีตำหนินิดหนึ่งนะครับ ด้านหลังฮะ โห นี่มีฝุ่นมีขนด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมสปาให้ทั้งคันอยู่แล้ว เพราะว่ารถมันยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันก่อน อันนี้ก็เก็บยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์แล้วกัน อึ๊บ นี่ให้ดูโครงสร้างด้านหลังก่อน นี่นะครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบนะฮะ เปื้อนฟงเปื้อนฝุ่น นี่นะฮะ ดูเดิมไม่เดิมดูยังไงนะครับ โครงสร้างครับ นี่ซีลทางมะพร้าวครับ แผ่นแดมครับ เม็ดอาร์คฮะ ไล่เรียงสวยๆไปแบบนี้เลยนะครับ มีฟงมีฝุ่นตามธรรมชาตินะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาปุ๊บ ผมก็หยิบมารีวิวถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนเลยนะครับ อ่า ดูนะ สวยๆ โครงสร้างคมๆแบบนี้นะครับ ให้ดูที่โครงสร้างก่อนอันดับแรกนะครับ ความสวยความงามของรถเนี่ย มีตำหนิตรงไหนผมบอกมีนะฮะ แต่ที่เหลือเดิมๆหมดเลยเนี่ย หัวนงหัวน็อตนะครับ เห็นไหมซีลนะฮะ เล็บจิกเข้าแบบนี้ อ่า เดิมๆนะครับ ไฟท้ายฮะ ไทยโคอิโตะ เดิมแท้ โตโยต้านะครับ ไทยโคอิโตะสองฝั่งนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับรถเข้าใหม่นะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันฝั่งขวาด้วยนะฮะ รถบ้านแท้มือเดียวครับ ไมล์สี่หมื่นสี่พันโลนะฮะ แล้วก็ผิวพรรณสวยๆเลยรอบคัน ในขณะที่ผมยังไม่ได้ล้างสปาอะไรสักอย่างเดียว กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เบาะหลังพับได้แบบนี้นะครับ ก็จะพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะฮะ ก็เก็บของได้ยาวลากมาเลยนะครับ ถึงเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็สามารถพับพับได้ ฝั่งนู้นก็พับได้นะ มันไม่ได้พับแค่ข้างเดียว มันพับนอนได้ทั้งชุดเลยนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมครับ นี่ไล่เรียงมาสวยๆ ใครที่สนใจอยู่นะ ยาริสสักคันหนึ่งไว้ใช้งานนะครับ รีบติดต่อนะฮะ รถไปไวนะครับ เพชรยนต์นะ เราขายรถเดือนหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถมันจะเปลี่ยนหน้าตลอดเลยนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่แล้วดูแล้วชอบนะครับ รีบติดต่อมานะครับ รอยคีบระบบโรงงานนะครับ มีติดตั้งให้ครบถ้วนแบบนี้ นี่ เม็ดองเม็ดอาร์คสวยๆ ไล่เรียงขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะคุณผู้ชม รถยังไม่ได้สปานะครับ ยังงามขนาดนี้ เดี๋ยวสปาล้างขัดสีอะไรเสร็จแล้วนะครับ รับรองว่าสวยกว่าเดิมนะครับ ถ้ามันยังไม่ติดจองไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสปาเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะถ่ายรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้มาถ่ายแสดงว่ามันติดจองไปก่อนแล้วนะครับ เพราะงั้นพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยู่นะครับ อย่ารอช้านะครับ รีบติดต่อมานะครับ รถไปไวมากของบริษัทเพชรยนต์นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ รถสวยๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้ แล้วผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพันหนึ่ง สำหรับการฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ โหโคตรคุ้มคุณผู้ชมฮะ หัวน็อตครับ เดิมๆไม่เคยขยับครับ สติกเกอร์มอกฮะ สติกเกอร์ลมยางครับ เนี่ยน็อตเดิมๆหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนตัวรถกัน แล้วก็สตาร์ทเครื่องดูกันนิดนึง ในเรื่องของเลขไมล์ต่างๆ อ่า เลขไมล์ครับ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรนะครับเฉลี่ยการใช้งานผมผมให้ว่า สี่หมื่นห้าพัน เลยรถสามปีปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลหาร สิบสอง เดือนนะก็คือปีหนึ่งนะครับเฉลี่ยการใช้งานเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย โลต่อเดือนนะครับ หนึ่งพันสองร้อย โลต่อเดือนเนี่ยคุณผู้ชมวิ่งไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่ครบแล้วนะเกินด้วยไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่รอบหนึ่งเกิน หนึ่งพันสองร้อย โลด้วยนะครับนี่คือการใช้งานของตัวรถคันนี้ณเดือนเดือนหนึ่งนะเหมือนเปรียบเทียบกันว่าการใช้งานรถคันนี้เดือนหนึ่งเนี่ยวิ่งไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่แล้วก็จอดทิ้งได้เลยนะครับ สี่หมื่นสี่พัน โลคุณผู้ชมจอทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยแอร์ออโต้มีให้เรียบร้อยมีกล้องถอยให้นะครับเวลาคุณผู้หญิงขับรถนะถอยไม่แม่นมีกล้องถอยให้มองเรียบร้อยหมดแล้วแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยรอบคันเจ็ดใบนะครับเรียกว่าความปลอดภัยเนี่ยอัดแน่นมาให้พอๆกับ Camry เลยเพราะ Camry ก็เจ็ดใบเหมือนกันนะครับสเปคออปชั่นฟังก์ชันจะประมาณนี้นะครับไฟหน้าก็สามารถออโต้ได้ นะครับไฟหน้าเปิดออโต้ได้นะครับมีปุ่มอ่าขออภัย ปุ่ม Traction Control มีมาให้นะครับมีปุ่มอ่า Start Stop System มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจเป็นแบบ Start เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของหน้าห้องเครื่องต่อนะครับจะได้ดูว่าโครงสร้างเกรด A เนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับรถยาริสที่เข้ามาใหม่ของเราเนี่ยให้ดูกันชัดๆจะๆฮะว่ารถที่รับเข้ามาใหม่เนี่ยหน้าตามันเนี่ยเราเอ้ยมันบุบมามันเบี้ยวมาเลยหรือเปล่าแล้วมาซ่อมให้มันสวยหรือเปล่านะครับนี่สภาพเห็นเห็นแบบนี้เลยนะครับดูกันแบบสบายใจว่ารถที่คุณผู้ชมเลือกเนี่ย มันมาแบบนี้นะเรารับสภาพตรงนี้โอเคไหมนะครับเดี๋ยวล้างขัดสีมาเอี่ยมปั๊บ นะครับจะได้ไม่กังวลว่าแบบเฮ้ยรถชนหนักมาหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็เคลียร์ให้แล้วมีตรวจสภาพรถให้ฟรีอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับจะมีใบ cer ขึ้นให้หน้าเว็บไซต์เลยนะครับของเว็บรถดนใจนะครับตรงนี้ก็จะเป็นใบ cer เขาเรียกว่า certificate ของรถคันนี้เลยว่าการันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตรวจตรวจให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ครับเป็น Dual วี วี ที ไอ อี นะครับสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ฮะขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี หนึ่งจุดสอง ลิตร เป็นเบนซินนะครับ อี แปดสิบห้า ได้ อี ยี่สิบ ได้นะสำหรับคันนี้นะฮะเครื่องยนต์นะครับเป็นตัวเก้าสิบสองแรงม้าเรียบร้อยแล้วนะครับปรับมาจากโฉมเดิมที่เป็นแปดสิบหกแรงม้านะครับตอบสนองต่ออัตราการเร่งนะครับช่วงต้นได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าออกตัวปุ๊ดปั๊ดได้พอสมควรและไม่เหมือนกับโฉมเก่าๆนะที่ออกตัวในโคตรอื่นเลยนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ น่ายินดีสำหรับยาริสที่ปรับปรับเปลี่ยนขึ้นมาตามความต้องการของผู้ใช้งานนะครับแต่ก็ยังคง ไม่ได้แรงมากนักนะครับเพราะว่าเน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับไฟหน้าเดิมครับไทยโคยโตะนะฮะไฟหน้าเดิมๆเลยของป้ายแดงนะครับอ่านี่อาจจะมีรอยฟงรอยฝุ่นบ้างนะคุณผู้ชมแต่โครงสร้างเนี่ยคุณผู้ชมดูส่วนโค้งส่วนเว้านะครับเดิมๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวอะไรนะหัวน็อตเนี่ยทุกตัวเลยไม่เคยขยับ นะครับเบ้าโช้คฮะเป็นส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนไม่ได้เวลาดูรถนะสำคัญเลยคือตัวเบ้าโช้คตัวนี้นะฮะ ต้องตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะครับเดิมๆคือแบบนี้ถ้ามีบุบมีบุบอะไรขึ้นมาเนี่ยสันนิษฐานได้ก่อนเลยว่าเอ๊ะทำไมมันบุบล่ะโครงสร้างตัวนี้ด้านในเลยนะถ้ามีถึงตรงนี้คือหนักเลยนะหนักมากเลยนะครับข้างในฮะหัวน็อตตัวในเดิมๆครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆที่สำคัญครับฝากระโปรงไม่เคยขยับมาหัวน็อตฝากระโปรงเนียนๆครับยังไม่เคยทำสีฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศอยู่ครบถ้วนนะครับซีลด้านบนฮะเดิมๆเล็บติดเข้า อ่าเล็บปิดเป็นรอยเล็บผมเลยนะอาจจะมีฟงมีฝุ่นอยู่บ้างรถเข้าใหม่นะครับแผงกันความร้อนฮะสวยๆครับนี่ นะครับเบ้าโช้คสองฝั่งตาปั๊มโตโยต้าครับฝาโปรงเดิมแท้ อ่าเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยคุณผู้ชมสภาพของห้องเครื่องคือแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมของลงของเหลวไม่มีให้เห็นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะมาร์คสีโรงงานเนี่ยต่างๆเนี่ยอยู่ครบถ้วนเลยข้อดีของการดูรถสดๆแบบนี้คือเวลามีฟงมีฝุ่นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าถ้ามันมีคราบน้ำมันไหลเยิ้มไหลรั่วซึมเนี่ยมันจะเห็นชัดมากนะครับอันนี้คือแห้งสนิทกิ๊บๆแบบนี้ นะฮะคุณผู้ชมดูสดๆครับไม่มีคำว่าอายฮะไม่มีคำว่าหมกคำว่าเม็ดครับดูรถกับผมบิวเพชรยนต์ให้มันเหมือนกับว่าดูบริษัทเพชรยนต์มาดูที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับก็ตรงนี้ก็ ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะเลขไมล์วิ่งมาที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย โลกับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน และฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเองใครสนใจรีบติดต่อมานะครับเบอร์โทรผมหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด เป็นเบอร์อ่าเป็นเบอร์โทรผมโดยตรงเลยนะครับโทรติดผมโดยตรงเลยไม่ต้องผ่านใครนะไม่ต้องผ่านโอเปอเรเตอร์ไม่ต้องผ่านแอดมินของบริษัทนะครับติดต่อผมได้โดยตรงนะครับยิงตรงมาหาผมได้เลยนะครับบิวผู้จัดการฝ่ายขายนะยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ยังไงผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าสวัสดีครับ